ก็คำถามแรกนะครับว่าทำไมครับทำไมต้องวัวต้องกินอาหารเสริม
คำถามที่ว่าทำไมวัวต้องกินอาหารเสริม ถ้าสมมติว่าเราตอบแบบง่ายๆเลยเนาะถ้าสมมติว่าเรานึกถึงตัวเราเองก่อน
ครับ ครับ
เราทุกวันนี้เราก็กินอาหาร ถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
เราก็ยังต้องไปหาอาหารเสริมมากินเลย เพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่าหนึ่งประเทศไทยเมืองร้อนมีความเครียดสูง
ครับ
วัวก็เหมือนกันค่ะ บางทีเนี่ยวัวเนี่ยสัตว์อย่างเขาก็เป็นสัตว์เขาก็มีชีวิตนะคะ
ครับ
แล้วก็เวลาเราเลี้ยงเนี่ยเราก็ให้อาหารเขา แล้วอาหารที่เราให้เนี่ยส่วนมากจะเป็นหญ้า
ครับ
เนาะ ก็อาจจะมีสารอาหารที่ไม่ครบถ้วน เพราะฉะนั้นอาหารเสริมเนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้วัวของเราเนี่ย มีการเจริญเติบโตที่ดี การเจริญเติบโตที่ดีเนี่ยมาจากอะไร ก็มาจากว่าเขาได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน
ครับ
พวกอาหารเสริมเนี่ยก็จะเป็นตัวอุดรอยรั่วต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการที่เขาได้รับสารอาหารไม่พอ อาจจะเป็นพวกกลุ่มของวิตามิน
ครับ
หรือแร่ธาตุทำให้ร่างกายเขาเนี่ยสามารถทำงานได้เป็นปกตินะคะ ต้องบอกว่าเป็นปกติก่อน ถ้าทำถ้าร่างกายทำงานไม่ผิดปกติเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงในเรื่องของว่ามันจะโตไม่โตเลยเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเสริมพวกนี้ให้ร่างกายของเขาเนี่ยทำงานได้เป็นปกติ
ครับ
นะคะ ตัวเขาเนี่ยก็จะพร้อมกับการที่เราเนี่ยจะเจริญเติบโตต่อไป
ครับ ก็พูดถึงว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะครับของ มิกเซอร์คาว นี่นะครับให้คุณหมอให้อธิบายหน่อยครับว่าจุดเด่นของเราคืออะไร
ค่ะ ก็อย่างตัว มิกเซอร์คาว เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราผลิตขึ้นมาเนี่ยก็ตั้งใจเพื่อให้จะเป็นตัวที่เรียกท่านเรียกแล้วเข้าใจง่ายๆก็คือในส่วนของพรีมิก
ครับ
พรีมิกเนี่ยคืออะไรก็คือในตัวของพรีมิกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของวิตามินและก็แร่ธาตุ
ครับ
เนาะสำหรับตัวความสำคัญของวิตามินและก็แร่ธาตุเนี่ยก็คือสัตว์เนี่ยเขาต้องการน้อยมาก แล้วก็อย่างถ้าสมมติว่าบ้านเราเนี่ยเราให้วัวกินแต่หญ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาขาดแน่นอน เพราะว่ากลุ่มของวิตามินเนี่ย มันไม่ทนความร้อน
ครับ
เนาะแล้วบ้านเราเนี่ยอากาศร้อนมากนะคะ
ครับ
ถ้าให้กินแต่หญ้าเนี่ยพวกวิตามิน เอ วิตามิน อี อย่างเงี้ย สัตว์แทบจะไม่ได้รับเลยนะคะแล้วกลุ่มของพวกวิตามินเนี่ยมันก็จะมีความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของระบบสืบพันธุ์
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็กลุ่มของแร่ธาตุอื่นๆนะคะ บ้านเราเนี่ยดินขาดแร่ธาตุเยอะ เพราะว่า
ดินขาดแร่ธาตุ
ใช่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบ้านเราอ่ะปลูกพืชไม่หมุนเวียนเหมือนฝรั่งเขาเนาะ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แร่ธาตุในหญ้าก็ขาด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราให้กินแต่หญ้าไม่ได้มีการเสริมตัวพรีมิกเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวัวทุกตัวแทบจะมีการขาดแร่ธาตุกันทุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้เราก็จะมีการ ทำสูตรเป็นในส่วนของวิตามินแร่ธาตุขึ้นมานะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรีมิกในตลาดมีเยอะไหมก็มีเยอะมากๆเนาะมีค่อนข้างหลากหลายแบรนด์เลยให้เราเลือก
ครับ
แต่สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราก็คิดสูตรให้มันค่อนข้างจะพรีเมียมขึ้นมา
ครับ
เพื่อที่จะให้มันง่ายครบแล้วก็จบในในอย่างเดียวนะคะ
ในซองครับ
โดยเราก็ได้มีการเติมในส่วนขององค์ประกอบอื่นๆที่มันมีความสำคัญกับตัวสัตว์เนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสารพวกสารสารสกัดจากโปรตีนนะคะ
ครับ
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโปรตีนที่มันมีความค่อนข้างเข้มข้นสูงเนาะ
ครับ
ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของแคลเซียม
ครับ
นะคะ ซึ่งแคลเซียมตัวนี้ก็จะมีส่วนในเรื่องของการเสริมตัวตัวกระดูก
ครับ
ให้กับวัว
ครับ
นะคะ ตัวที่สามเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเอนไซม์นะคะ ซึ่งตัวเอนไซม์เนี่ยสำคัญยังไง เอนไซม์เนี่ยมันจะไปช่วยย่อยอาหาร นะคะแล้วถ้าวัวเรากินหญ้าเยอะๆนะคะ หญ้าหญ้าเนี่ยจริงๆมันเป็นอาหารหลักของวัวนะแต่จริงๆพวกนี้มันมีไฟเบอร์สูงมาก
ครับ ครับ
นะคะถ้าวัวเนี่ยย่อยได้น้อยเนี่ย สารอาหารที่มันได้รับมันก็จะน้อย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเติมตัวเอนไซม์เนี่ยเข้าไปด้วย
ครับ
นะคะเพื่อช่วยเขาย่อยอาหารได้มากขึ้นก็ทำให้เขาเนี่ยได้รับสารอาหารไปใช้ในการเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะแล้วก็ตัวที่สี่ตัวนี้เป็นไฮไลท์หน่อยก็คือตัวซีลีเนียม
ซีเนียม
นะคะเราเนี่ยจะใช้ตัวซีลีเนียมที่มันค่อนข้างมีคุณภาพดีเติมเข้าไปทีนี้ในส่วนตัวซีลีเนียมตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการ บำรุงระบบสืบพันธุ์
ครับ
นะคะทำให้กลุ่มของแม่วัวพวกพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเขามีระบบสืบพันธุ์ที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะในเรื่องของการกลับมาเป็นสัตว์หรือการผสมติดก็จะดีขึ้นค่ะ
หมายถึงว่าหนึ่งถุงนี้นะครับครบในหนึ่งถุงเลยนะครับครบสมบูรณ์แบบนะครับ
ใช่ค่ะใช่
MixerCow ของเรานะครับก็เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ สำหรับการ ทำอย่างไรให้วัวโตเร็วนะครับจากการกินอาหารเสริมเขาให้ให้จะไงดีหรือว่าให้เช้าหรือให้เย็น
อืม
ให้ขอคำแนะนำจากคุณหมอหน่อยครับว่า ช่วงไหนดี
จากตัว MixerCow ตัวนี้นะคะก็ถ้าเน้นในเรื่องของการเจริญเติบโตเนาะอย่างที่บอกไปเนี่ยก็คือเรามีวิตามินแร่ธาตุครบถ้วนพอตัวสัตว์หรือตัววัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัวระยะไหนวัวอาจจะเป็นลูกวัวหรือพ่อแม่พันธุ์หรือเป็นวัวขุน
ครับ ครับ ครับ
อันดับแรกเลยถ้าได้รับวิตามินแร่ธาตุจาก มิกเซอร์คาวแล้วเนี่ยตัวเขาเนี่ยพอได้รับวิตามินแร่ธาตุครบตามที่เขาต้องการนะคะพวกระบบต่างๆในร่างกายเขาเขาก็จะทำงานได้ดีขึ้น
ครับ
เนาะได้สมบูรณ์
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นระบบฮอร์โมน
ครับ
ฮอร์โมนเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือพวกฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าขาดแร่ธาตุตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ยฮอร์โมนตัวนี้หายไปมันก็ไม่โตนะคะแล้วก็นอกเหนือจากพวกวิตามินแร่ธาตุแล้วเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเราจะมีพวกสารสกัดโปรตีนที่ค่อนข้างเข้มข้นเติมเข้าไปนะคะซึ่งไอตัวนี้เนี่ยถ้าเราเอาไปใช้ยกตัวอย่างในลูกวัวนะคะ
ครับ
ลูกวัวเนี่ยเขาต้องการโปรตีนค่อนข้างเยอะนะคะแล้วบางทีเนี่ยถ้าเราให้แต่อาหารที่กลุ่มที่เป็นหญ้าเนี่ยบางทีเนี่ยหญ้าเนี่ยเขาถามว่าเขามีโปรตีนไหมก็มีนะคะแต่ในเรื่องของระบบทางเดินอาหารเขาอะมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะเขายังเด็กอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนของตัวโปรตีนเข้มข้นที่เราเติมเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นโปรตีนที่ตัวลูกวัวสามารถที่จะดูดซึมได้ทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนเหมือนเราให้โปรตีนเข้าไปแล้วลูกวัวก็ได้เลย
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแนวโน้มที่การใช้ตัว MixerCow เนี่ยจะทำให้ลูกวัวเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่เร็วกว่าเดิม
ครับ